เดือนประมาณ 5 เดือนนี่ 5 เดือน
ครับผม มื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายโคมแม่ลูกนะครับ มาเสนอนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 กันยา 64 ครับผมนะครับ โคมแม่ลูกนะครับ ลูกของเขานี่อยู่ประมาณ 3-4 เดือนครับผม ส่วนแม่เขานี่ท้องนะครับ ท้องอยู่ประมาณเดือนกว่าครับผม ท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเด้อ นะครับ ความสูงเขานี่อยู่ที่ 135 บ่ขาดครับผม ควายแม่ตัวนี้นะครับ เป็นควายอ่างครับผม ควายอ่างนะครับ ให้ลูกสวยครับผม สำหรับควายแม่นี่นะครับ เอานะครับ ผู้ใดมีทุนต่ำแสนครับผม ควายหลักหมื่นนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ นี่ครับ ลูกสาวเขา ลูกสาวเขาก็สิอยู่ประมาณ 3-4 เดือนครับผมนะครับ ลูกสาวเขาอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ แม่เขาก็ท้องนะครับ แม่ท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ควายหลักหมื่น ควายต่ำแสนนะครับ ถ้าผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 094 972 7595 ครับผมนะครับ เอา ถ้าผู้ใดสนใจแล้วอย่าช้าครับผม อย่าช้านะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ โคมแม่ลูกนะครับ พ่อแม่เขาอยู่ในท้องนี่ก็ท้องได้เดือนกว่าแล้วครับผม ท้องได้เดือนกว่าแล้วนะครับ มาไล่ลูกออกมาให้นะ ท้องอยู่เดือนกว่าครับผม ส่วนราคาในวิทย์ภูเขียวนะครับ สิใส่ราคาไว้ว่า 75,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 094 972 7595 ครับผมนะครับ นี่ครับ เอา ถ้าผู้ใดสนใจแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ คลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อ่ะ เอาเข้าๆ แล้วบัดนี้